สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะเจอกันอีกแล้วนะครับในช่องของ DJ Thortrakoon นะครับซึ่งวันนี้จะไปรวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินซีเม็ดมาฝากกันนะครับกับคำถามที่ว่าวิตามินซีเม็ดเนี่ยสามารถจะป้องกันโรคหวัดได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายคนนะครับผมก็กลัวการเป็นหวัดเป็นไข้ก็เลยได้มีการไปซื้อวิตามินซีแบบเม็ดมารับประทานนะครับเพื่อเป็นการป้องกันโรคหวัดนะครับเดี๋ยวเราไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็หาคำตอบมาให้กับทุกท่านกันดีกว่านะครับซึ่งจากที่เราเคยเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับน่าจะยังจำกันได้ว่าวิตามินซีช่วยป้องกันโรคหวัดได้ใครที่ไปหาหมอตอนเด็กๆนะครับหมอก็มักจะให้วิตามินซีมารับประทานที่บ้านหนึ่งถุงนะครับแหมกินกันอร่อยกินกันเพลิดเพลินเลยนะครับเพราะว่ามันจะออกรสเปรี้ยวๆหวานๆเด็กๆชอบนะครับแล้วก็หลายคนก็เลยคิดว่าการรับประทานวิตามินซีเป็นประจำนั้นจะช่วยป้องกันโรคหวัดได้นะครับแต่ที่จริงแล้ววิตามินเม็ดเหล่านั้นเนี่ยช่วยป้องกันโรคหวัดให้กับร่างกายเราได้จริงหรือเปล่านะครับซึ่งจากการรายงานวิจัยต่างๆระบุชัดเจนว่าวิตามินซีไม่สามารถป้องกันโรคหวัดได้นะครับทั้งการรับประทานวิตามินซีก่อนหรือว่าหลังการเป็นไข้หวัดแต่แต่แต่นะครับกรณีที่รับประทานวิตามินซีก่อนเป็นหวัดอย่างต่อเนื่องอาจจะมีส่วนช่วยในการลดอาการหวัดให้ทุเลาลงได้ราว สิบสอง ชั่วโมงนะครับหรือครึ่งวันแต่ต้องเป็นการรับประทานวิตามินซีเป็นประจำวันละหนึ่งกรัมหรือ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับนอกจากนี้จากงานวิจัยยังพบว่าการรับประทานวิตามินซีเป็นประจำทุกวันสามารถช่วยลดระยะเวลาและทุเลาอาการของโรคหวัดได้นะครับในกรณีที่เป็นผู้ที่มีการออกกำลังกายอย่างหนักอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นพวกนักวิ่งมาราธอนอะไรต่างๆนักสกีหรือว่าทหารนะครับที่ประจำการอยู่ในเขตเมืองหนาวเหล่านี้เป็นต้นนะครับซึ่งหากรับประทานวิตามินซีขณะที่เป็นหวัดอยู่จะไม่เกิดผลใดๆต่ออาการหวัดทั้งนั้นนะครับและก็ไม่ได้หมายความว่าการรับประทานวิตามินซีจะช่วยป้องกันโรคหวัดหลังจากหายหวัดได้อีกด้วยอ่านะครับคราวนี้เรามาดูผลกระทบจากการรับประทานวิตามินซีที่มากเกินไปกันดีกว่านะครับของดีมีประโยชน์ถ้าเกิดว่าใช้ผิดวิธีมันก็อาจจะมีโทษได้นะครับหนึ่งก็คือจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคนิ่วในไตหรือทางเดินปัสสาวะสองครับหากเอาวิตามินซีไว้ในปากนานๆเหมือนอมลูกอมหรือขนมอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคฟันผุได้นะครับเพราะวิตามินซีเม็ดเนี่ยมีความเป็นกรดสูงนั่นเองอาจจะกัดฟันได้นะครับสามนะครับผู้ป่วยทาลัสซีเมียอาจเสี่ยงภาวะธาตุเหล็กสูงเกินเพราะการรับ เพราะการรับประทานวิตามินซีมากเกินไปจะทำให้ร่างกายดูดซับธาตุเหล็กมากขึ้นด้วย สี่ก็คือผลการตรวจค่าการทำงานของไตกรดยูริกและก็น้ำตาลในเลือดกับปัสสาวะอาจจะได้ค่าที่ผิดไปจากความเป็นจริงนะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการป้องกันตัวเองจากโรคหวัดกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีวิธีการไหนบ้างเขาบอกว่าหนึ่งก็คือควรจะเลือกรับประทานอาหารที่มีวิตามินซีจากธรรมชาติเช่นผักใบเขียวมะเขือเทศสดฝรั่งสดผลไม้รสเปรี้ยวนะครับนอกจากราคาย่อมเยาแล้วเนี่ยก็ยังได้กากใหญ่ดีต่อระบบการขับถ่ายกันอีกด้วยสองก็คือเราก็ต้องมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอนะครับหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นหรือการตากฝนบ่อยๆตัวเปียกๆอะไรแบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนและสามนะครับหากมีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนซื้อวิตามินชนิดใดๆมาบริโภคครับสรุปนะครับก็คือว่าการรับประทานวิตามินซีเม็ดนั้นนะครับไม่มีส่วนช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคหวัดนะครับแต่การรับประทานวิตามินซีเป็นประจำนะครับวันละหนึ่งกรัมหรือ หนึ่งพัน มิลลิกรัมจะช่วยลดอาการของหวัดได้นะครับและก็ไม่มีผลในการป้องกันโรคใดๆทางนั้นนะครับอ่าทางที่ดีก็คือต้องมีการรับประทานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำแล้วก็หมั่นที่จะออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอก็จะนะครับผมเป็นการป้องกันตัวเองจากโรคหวัดที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอท คอม นะครับ Facebook เชื่อแมวเหอะรู้ไหมว่าตัวเองโดนหลอกขอบคุณข้อมูลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสภากาชาดไทยกันด้วยนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยต่อตระกูลจะได้ไปเอาเรื่องราวที่ดีและก็เป็นประโยชน์มาฝากกันอีกในคลิปหน้าวันนี้ดีเจต่อตระกูลลาไปก่อนสวัสดีครับ